สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องแผนภาพจุดนะคะ ภาษาอังกฤษแผนภาพจุดก็คือ dot plot นะคะ dot plot ซึ่งแผนภาพจุดนะคะ เเป็นรูปแบบหนึ่งในการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ โดยเราจะเขียนจุดแทนข้อมูลแต่ละตัวนะคะ ไว้เหนือเส้นในแนวนอนที่มีสเกลนะคะ ให้ตรงกับตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลนั้นๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเห็นลักษณะการกระจายของข้อมูลว่ามันมีการกระจายมากน้อยเพียงใดนะคะ เพื่อให้เกิดความเห็นภาพพจน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งจะเป็นคะแนนสอบระหว่างภาคเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนม สอง ห้องหนึ่งจำนวน สามสิบ คน มีคะแนนเป็นดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนแผนภาพจุดแทนคะแนนของนักเรียนทั้ง สามสิบ คนนี้ลำดับแรกเนี่ยเราจะต้องเขียนสเกลก่อนนะคะ เขียนสเกลก่อน จากที่คุณครูกำหนดให้ในหน้าจอนี้เนี่ยคุณครูได้เขียนสเกลไว้ให้พวกเราแล้วนะคะ เขียนสเกลไว้ให้พวกเราแล้วนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนถึง สามสิบสี่ อ่ามาดูคะแนนแรกนะคะ คะแนนแรกคือ ยี่สิบ ยี่สิบ เราก็ไปมองที่สเกล ยี่สิบ แล้วเราก็เขียนจุด เขียนไปเขียนเป็นทีละแถวนะคะ ทีละแถวนะคะ ตามเส้นของรอยปะนะคะ ในกรณีถ้ามีข้อมูลซ้ำกันก็ให้เอ่อเทิร์นขึ้นไปนะคะ เทิร์นขึ้นไปอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ตามแนวดิ่ง ต่อไปข้อมูลตัวที่สอง สามสิบ สามสิบ เราก็ไปมองที่สเกล สามสิบ เราก็จุดนะคะ สิบแปด สิบแปด นะคะ สิบแปด มีสองตัวซ้ำกัน อ่ะ ตัวแรกเราก็เขียนบรรทัดที่หนึ่ง ต่อไปเทิร์นขึ้นไปอีกบรรทัดหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่า สิบแปด มีค่าซ้ำกัน มีนักเรียนที่ได้คะแนนซ้ำกันนะคะ สองคนละนะคะ ก็จุดเทิร์นขึ้นไปให้ตรงกับ สิบแปด ในแนวดิ่ง ลำดับต่อไป ยี่สิบสี่ อ่า ก็อยู่ที่บรรทัดแรกก่อน คนแรกที่ได้ ยี่สิบสี่ อยู่บรรทัดแรก ต่อไป สามสิบ สามสิบ จะเป็นคนที่สอง ที่ได้ สามสิบ ก็จะอยู่บรรทัดที่สอง ต่อไป สิบแปด สิบแปด นี่คือคนที่สาม ก็จะอยู่บรรทัดที่สาม เป็นจุดที่สามและอ่ะมีคนที่ได้คะแนน สิบแปด ซ้ำกันและ สามคน ต่อไป ยี่สิบแปด อ่ะ เราก็ใส่ไปเป็นบรรทัดแรก ใส่บรรทัดแรกเป็นคนแรกก็ใส่บรรทัดแรกนะคะ ต่อไป สิบสี่ สิบสี่ ก็เป็นคนแรกเหมือนกัน ต่อไป สิบสอง ก็เขียนจุดให้ตรงกับสเกล สิบสอง อยู่ในบรรทัดแรก เพราะเป็นคนแรกที่ได้ สิบสอง ต่อไป สิบเอ็ด ก็ใส่ สิบเอ็ด ไม่มีตัวเลขโชว์นะคะ แต่หนูจะเห็นว่ามันมีสเกลอยู่หนึ่งสเกลอยู่ระหว่าง สิบ กับ สิบสอง ก็คือตำแหน่งของ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป สิบแปด สิบแปด นี่ซ้ำคนที่สี่แหละนะคะ ก็จะอยู่บรรทัดที่สี่ ต่อไป ยี่สิบ อ่ะ คนที่สอง เป็นคะแนนของเด็กคนที่สองที่ได้ ยี่สิบ ซ้ำกันจะอยู่บรรทัดที่สองนะคะ ตรงกับสเกล ยี่สิบ ต่อไป ยี่สิบเจ็ด เป็นคนแรกเหมือนกัน ยี่สิบเจ็ด อยู่ระหว่าง ยี่สิบหก กับ ยี่สิบแปด นะคะ อยู่กึ่งกลาง ต่อไป ยี่สิบ ยี่สิบ อ่ะ คนที่สามที่ได้ ยี่สิบ ใส่ไป ตอนนี้คุณครูขออนุญาตติ๊กคราวละสองนะคะ แล้วก็จุดคราวละสอง อ่ะ สิบเก้า สิบสอง สิบเก้า อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ สิบเก้า อยู่ระหว่าง สิบแปด กับ ยี่สิบ อ่ะ จุด แล้วก็ สิบสอง ต่อไป สิบเอ็ด สิบเก้า สิบเอ็ด อ่ะ จุดไป อยู่ระหว่าง สิบ กับ สิบสอง สิบเอ็ด มีสองคนละ ต่อไป สิบเก้า เก้า คนที่สองแล้วนะคะ ที่ได้ สิบเก้า ต่อไป สิบห้า กับ สิบหก สิบห้า ยังไม่มีใครได้เลย อ่ะ สิบห้า เป็นคนแรกอยู่ระหว่าง สิบสี่ กับ สิบหก กับ สิบ อ่า แล้วก็ สิบหก ต่อไป ยี่สิบสอง สิบห้า ยี่สิบสอง กับ สิบห้า ต่อไป ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบหก ต่อไป ยี่สิบห้า กับ สิบเก้า ยี่สิบห้า กับ สิบเก้า จากแผนภาพจุดที่ได้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า นักเรียนที่ได้คะแนน สิบเอ็ด มีจำนวน สอง คน นักเรียนที่ได้คะแนน สิบสอง มีจำนวน สอง คน สิบสี่ มี หนึ่ง คน สิบห้า มี สอง คน สิบหก มี หนึ่ง คน สิบแปด มี ห้า คน สิบเก้า มีสามคน ยี่สิบ มีสามคน ยี่สิบสอง มีสองคน ยี่สิบสี่ มีสองคน ยี่สิบห้า มีหนึ่งคน ยี่สิบหก มีหนึ่งคน ยี่สิบเจ็ด มีหนึ่งคน ยี่สิบแปด มีสองคน และสามสิบ มีสองคน นะคะ อันนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่า เอ่อ นักเรียนส่วนใหญ่ได้คะแนนสอบอยู่ที่ นักเรียนส่วนใหญ่ได้คะแนนอยู่ที่ สิบแปด คะแนนนะคะ มาลองทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะคะ ข้อหนึ่ง คะแนนสอบปลายภาคเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม สอง ห้องหนึ่ง มีคะแนนดังนี้นะคะ เอ่อ นักเรียนลองนับดูซิว่ามีทั้งหมดกี่คนนะคะ มีคะแนนสอบ มีคะแนนสอบของนักเรียนทั้งหมดกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คนนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า คน ในกรณีถ้าเราเขียนแผนภาพจุด เราก็จะได้จุดแทนข้อมูลทั้งหมด ยี่สิบห้า จุด ข้อแรกให้นักเรียนเขียนแผนภาพจุดแสดงคะแนนสอบ คะแนนแรกก็คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เราก็ไปที่สเกลที่คุณครูได้สร้างไว้ให้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด ก็จะอยู่ระหว่าง ยี่สิบ กับ ยี่สิบสอง ก็ลงจุดที่บรรทัดแรก ต่อไป ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็จะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบหก อยู่บรรทัดแรกเหมือนกันเป็นคนแรก สิบ คนที่สาม ได้คะแนน สิบห้า สิบห้า อยู่ระหว่าง สิบสี่ กับ สิบหก นะคะ จุดที่บรรทัดแรกเลย ต่อไป ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เราก็จุดให้ตรงกับสเกล ตรงกับคะแนน ยี่สิบแปด ต่อไป ยี่สิบห้า ก็อ่าเป็นคนที่สองแล้วนะคะ เราก็เขียนจุดให้อยู่ในบรรทัดที่สองตรงกับคะแนน ยี่สิบห้า ต่อไป สามสิบห้า อยู่ระหว่าง สามสิบสี่ กับ สามสิบหก ต่อไป สิบหก สิบหก นะคะ อ่า ใส่จุดลงไปเลย ต่อไป สามสิบห้า สามสิบห้า นะคะ จะอยู่ อ่า เป็นคนที่สองแล้วนะคะ อยู่ในบรรทัดที่สอง ต่อไป สามสิบแปด สามสิบ เดี๋ยวคุณครูพูดคราวละสองคนเลยนะคะ แล้วก็จุดคราวละสองจุด สามสิบแปด กับ สามสิบ สามสิบแปด คือคนแรก สามสิบ ก็คนแรกเหมือนกัน ต่อไป สามสิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบห้า คนที่สามและเทิร์นขึ้นไปในบรรทัดที่สาม ยี่สิบเก้า อยู่ระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ คนแรก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด อยู่ระหว่าง สามสิบ กับ สามสิบสอง สามสิบสี่ สิบหก สามสิบสี่ คนแรก แล้วก็ตามด้วย สิบหก คนที่สองและที่ได้ สิบหก ต่อไป สิบเจ็ด สามสิบเก้า สิบเจ็ด คนแรกเหมือนกัน ต่อไป สามสิบเก้า อยู่ระหว่าง สามสิบแปด กับ สี่สิบ อยู่ในบรรทัดแรกเป็นคนแรก ต่อไป ยี่สิบสอง กับ สามสิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง คนแรก แล้วก็ สามสิบห้า สามสิบห้า อ่ะ คนที่สี่ที่ได้ สามสิบห้า ต่อไป ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด ยี่สิบแปด ได้คนที่สอง แล้วก็ สามสิบเอ็ด คนที่สองเหมือนกัน ต่อไป สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด คนที่สาม ที่ได้ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปแล้วก็ สามสิบ อ่า มีสองคนที่ได้ สามสิบ สามสิบเก้า สิบเก้า สามสิบเก้า อ่า อยู่ระหว่าง สามสิบแปด กับ สี่สิบ นะคะ เทิร์นขึ้นไปคนที่สอง บรรทัดที่สอง ต่อไป สิบเก้า สิบเก้า คือคนแรก ติ๊กไว้เพื่อกันหลงนะคะ อ่า เราลองมานับจุดดูนะคะว่าครบ ยี่สิบห้า คนไหมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ มีจุด ยี่สิบห้า จุด อ่า ก็จะครบนะคะ ครบแล้วนะคะ เพราะว่าเรา เราเขียนจุดแทนข้อมูล ข้อมูลของเรามี ยี่สิบห้า มี ยี่สิบห้า คะแนนนะคะ เพราะมี ยี่สิบห้า คน จุดของเราก็จะมี ยี่สิบห้า จุด อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภาพจุดค่ะ